มาวาดบนหน้านะคะถ้าสมมติเราหวั่นไหว ไม่กี้คืออะไรยิ้มเลยยิ้มเลยอ่ะ โอ๊ยเกลียด มันก็ยิ้มตอนสุดท้ายด้วย
เงยขึ้นมา
จะฆ่าเลย สวัสดีค่ะกับเราช่องจูนี่จอมแก่น ปรบมือครับผมตอนนี้ก็กลับมาสู่ช่วงห้ามหวั่นไหว อี พี ที่แปดอ่ะเราก็มี แปดถูกไหมถูกโอเคเราก็มีแขกรับเชิญมาอีกแล้วนะครับผมก็คือตาแตมของเรานะเอ๊
อ่ามา
สิ่งที่ทำจะเป็นมันอาจจะดูไม่ชัดเจนแต่ความจริงแล้วก็จังไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นความรู้สึกที่ให้ไปไม่ว่าจะเอ็นเอ็นไปในชาแต่ปัจจุบันมันจะก็จะเปลี่ยนเลนอ๋อเมื่อตอนนั้นความรักเราสอง
อ่ะวันนี้ผู้หญิงสวยๆกับผู้ชายหล่อๆเนี่ยเราก็จะมาส่องผู้หญิงสวยๆและผู้ชายหล่อเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราหน้าตาดีไงเราก็เลยแบบว่าเออต้องหาอะไรที่มาทำให้แบบหน้าตาเราดีกว่าเดิมเออคือการที่จะหยิบของพวกนี้นะคะพวกแบบเอออายไลเนอร์อะไรพวกนี้มาวาดบนหน้านะคะจูก็เตรียมคลิปมาให้แตมดูนะคะคลิปผู้หญิงสวยๆแบบเด็ดๆเลย
อ๋อโอเค ไม่แต่แตมเป็นคนหวั่นไหวยากแตมบอกเลยคลิปที่แตมเลือกมามันอาจจะแบบผ่านตาจูนี่มาบ้างแล้วเออซึ่งแบบเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะจะเอฟเฟกต์กับจูนี่หรือเปล่าแต่ว่า
มันเอฟเฟกต์กันเถอะ
เออแต่ว่าเอฟเฟกต์กับผมเอง <laughs> ก็คือนั่งดูแล้วแบบอุ๊ยหรออย่างเงี้ยเออแล้วแบบเอ๊ะ หรือกูเป็นเอ๊ะ เอาคลิปเบาๆก่อนแล้วกันคลิปที่คิดว่าเบาที่สุด
ไม่อ่ะเขาลีลาเยอะเกินไปแล้วแบบ expectation เราสูงเกินไปแล้วพอเขามาแล้วเขาแบบไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะขนาดนั้นอ่ะ
เพราะอย่างนี้ไงมันถึงเป็นคลิปแรก
อ้าวเอาเลยมัน soft ๆใช่ไหมงั้นของเราเราก็หา
เออ
soft ๆให้เธอก่อนแล้วกัน
แป๊บนึงขอขำให้เสร็จก่อน
ทำไมต้องการด้วย ไม่กินคืออะไรยิ้มเลยยิ้มเลยอ่ะ
ไม่แต่แต่เป็นคนหวั่นไหวยาก
หวั่นไหวยาก
บอกอาการหมอเลยสิ
ไม่คือแบบมันกลุ้มกลิ่มตั้งแต่ก่อนจะดูแล้วมันแบบ
เออมาเรามาจัดบทลงโทษเธอก่อนเลยเราว่าแบบง่าย soft ๆก่อนแล้วกันเนาะคือวาดคิ้วให้เข้มอะไรอย่างเงี้ย ไม่ soft เหรอ
เออมาดิมามา
กันมาอย่างดีมาจบที่จูไปฟังเพลงชินจังเปล่าเฮ้ยชินจังเขาเป็นคิ้วโค้งอะไรอย่างเงี้ยฮัลโหลสวัสดีกับผมนี่จะบอกว่าแบบนี้ผมมีความสุขตึ๊ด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 ก็ยังหล่ออยู่มันดูแบบเป็นผู้ชายแบบเข้มๆ
เนี่ยจูขำแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยรู้สึกว่ามันหล่อแล้วนะ
เนี่ยก็ยังดูดีอยู่
โถไม่ฮาเลยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
อ้าวอ้าว คือเราแพ้ผู้ชายลูกกระเดือกมาก เออหายปลาละ
easy
เขียนคิ้วเหมือนกันใช่ไหม
ต้องเหมือนกันด้วยเหรอ
ไม่ไม่แล้วแต่เลยเธออยากเขียนตรงไหนก่อนคิ้วตาจมูกปากแก้ม
เอาจมูกแล้วกันจะวาด
รูจมูก
ทำไมรู้อ่ะจะขยายรูจมูกให้เงยขึ้นมา
หูต้องเงยขึ้นมาแบบ เฮ้ยดูในนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่มันออกอีกข้างหนึ่งก่อน
อ๋อเหรอ
มันไม่ไหว เงยขึ้นมา
เติมไม่ต้องเข้าไปขนาดนั้นก็ได้นะ ก็สวยอยู่ก็แบบดูเป็นผู้หญิงจมูกบานๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
อืมอืม
ไม่เลยโอ้ย
อืม
คว้านมากเลย ไม่รู้อ่ะหน้าเขาเหมือนเซลตันอ่ะรู้จักไหม
อืม
แต่แบบแต่แบบเราส่องเขาบ่อยแล้วไงเราก็เลยแบบไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่อ่ะ
ผม ไม่ใช่สเปค
ไม่ใช่หรอ
Open up the safe, bitches got a lot to say.
เฮ้ยเขาคือแบ็คฮยอนปะ
อืม
เอ้ยเธอขี้โกงเธอเอาแบ็คฮยอนมาให้ฉันได้ไง อ๋อ
อ่าจบไวจังวะ
เธอขี้โกงอ่ะเธอเอาแบ็คฮยอนมาให้ฉันอ่ะแล้วเธอจะให้ฉันทำไงฉันจะไม่หวั่นไหวได้ไงล่ะ
Easy
หวั่นไหวสีแดงบ้างก็ได้เราจะได้มีสีสันอะไรเงี้ยอืม
ไม่รู้จักคาโอนาชิอ่ะ
อ๋อที่เป็นผีใช่ไหมที่หน้าขาวๆเฮ้ยแล้วมันก็ได้อยู่นะตอนนี้เราอ่ะ
เออผีที่คม น่ารัก
เอ๊ะในนี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่อ่ะ
ได้งั้นเข้มอีกอุ้ย
เป็นไง
มา
ฉี่ก็ยังน่ารักอยู่
อ่าไม่ชอบน่ารักใช่ไหมได้
เราคิดว่าเธอจะเล่นโหดๆเลยอ่ะ
ขอดูให้จบก่อน ขอดูต่อ คนนี้แหละคนนี้แหละชอบคนนี้มาก
เราได้เขียนแก้มเธอแล้ว น่ารักตะมุตะมิ เฮ้ยไม่ไม่หัวใจแล้วอะ
มองหน้าดูนี่นานๆไม่ได้
มันตลก
เวลามองตรงนี้แล้วมันดูมันไม่กล้าสบตาเวลาคุยอะชอบมองตาคนแต่อันเนี้ย มันมองตามันมีอย่างอื่นเด่นกว่าตา
มองไม่ได้ ตามดูจมูกแล้วดิ เฮ้ยทำไมของเธอดูซอฟมากเลยนะเทียบเท่ากับที่เธอทำฉัน อุ้ยแค่นี้ก็
ให้ข่าวให้เสร็จก่อน
โอ๊ยแค่เห็นตรงต่างหูมันก็แบบว่าอ๋อ
I'm Korean chick.
โอ๊ยเกลียด
For that jelly, my honey, like Winnie the
มันก็ยิ้มตอนสุดท้ายด้วย
Easy มา
จ้า
โอ้โห
แต่เธอแค่อะไรฉันบ้างวันเนี้ย
น่ารัก โอ้ย
แต่มองหน้าเราดิขำอะ
เออ ไม่รู้จะมองปากหรือจมูกก่อนดิ มันยิ้มตามมันอดยิ้มตามไม่ได้
ทาอะไรเธอดีจมูกแล้วกันเราจะไฮไลท์ดั้งให้เธอ
อะไรนะทำอะไรนะมามามา
ไฮไลท์ดั้งให้
ปา
เออผู้หญิงเขาชอบผู้ชายดั้งโด่งใช่ไหมแล้วพอมันโด่งแล้วมันต้องโด่งไปโดนถึงคิ้วด้วย
ด อืมเห็นรอยปลายจมูกแวบๆเห็นอะไรดำๆ
มันต้องแบบมีมีความแบบ layer ไงแบบ layer แบบว่าจากสีเข้มไปสีอ่อนอะไรเงี้ย
เฮ้ย ปลาดังโด่งมาก
นี่ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปห้ามหวั่นไหว อี พี ที่แปดนะครับ ยังจำเราได้ไหมเราคือจูนี่จอมแก่นนายคือใครอ่ะ
สวัสดีเราต่อต่อเอง
ต่อต่อ
ต่อต่อย่อมาจาก
ย่อมาจากตะแตมอ๋อเราก็ได้ดูคลิปที่เราเตรียมมาให้กันแล้วก็ได้หวั่นไหวไปแล้วนะคะทุกคน
เออ โอ้
ไม่แต่
มันเด่นเกินอะ
แต่มองหน้าเราสิ จบเพียงแค่นี้นะคะผมใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจูนี่จอมแก่นแล้วก็อย่าลืมไปติดตามตะแตมกันด้วยนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบาย ตบตบตบเร็ว
กล้องปึ๊บ